วันนี้เวลา 17:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วยเมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา ต่อจากนั้นทรงจุดไฟเทียนชนวนแล้วพระราชทานให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวง5พระอารามเพื่อจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานเมื่อพระสงฆ์30รูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลาแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับทรงธรรมพระราชวิสุทธิมุนีวัดเขาศาลาอตุลฐานจาโรจังหวัดสุรินทร์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระราชวิสุทธิมุนีถวายอนุโมทนาแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระเทศพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และถวายอดิเรก มาฆบูชาย่อมาจากมาฆปุรณมีบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะหรือเดือน3ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์นับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ที่เป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกคือการไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมและการทำจิตใจให้ผ่องใส นอกจากนี้ยังเป็นวันสำคัญที่เกิดจาตุรงคสันนิบาตหรือเหตุอัศจรรย์4ประการคือเป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา6วันนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นวันพระธรรมด้วยซึ่งประเทศไทยได้กำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2394 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4และในปี 2549 รัฐบาลได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้เป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์